สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม zio GAMER นะครับผม ก็โทษทีนะครับ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนสงขลานะครับ ที่ไม่ได้อัดคลิปมันหลายหลายวันซึ่งเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ ก็เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับที่จะไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้20 20ครับ20คนนะครับผม ก็จะได้ประมาณนั้นครับผม แต่วันนี้ผมจะมาลองดูกับแอป TikTok นะครับ แต่ว่าถ้ามีรู้อะไรส่งมาก็ถ้าไม่ว่าอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอป TikTok นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้ปกติอยู่ ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ ก็ เรายุ่งมากนะครับที่กลับมาเหนื่อยสุดๆนะครับผม ก็นี่ครับ นี่แน่ว่าแล้วมีคนส่งมานั่นเอง นี่มันจะเหมือนเดิม นี่ก็จะวันนี้ก็ส่งมานะครับ เรามาดูที่การลงติดตามแล้วก็57แล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็113นะครับ แล้วก็ถูกใจแล้วก็862นะครับ ช่วงนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับผมที่ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันนะครับ หลาย 3-4 วันนะครับ ผมไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมที่เคยเจอมาก่อน แต่เพราะผมเคยเจอมาก่อนที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ แต่สาเหตุเพราะว่า วันทีนะครับ ก็ตอนเวลาตอนเราอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ช่องเราก็ได้เท่าไหร่แล้ว ได้27ครั้งถึง18ครั้ง19ครั้งถึงมาถึงใกล้20ครั้งนะผม จะไม่พูดผิดนะครับผม ผมก็พูดเล่นๆนะครับ ก็วันไหนก่อนถึงก็จะเป็นก็เพื่ออีกคนนึงนะ เพราะว่ามันจะอะไรก็พอใจมากนะครับผม ไม่มีอะไรเพราะว่า ก็จะเกิดอะไรขึ้นก็ขออภัยจะได้ให้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่เคยเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าวันไหนก่อนถึงได้อัดคลิปนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับผม โอ้ยครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ขอสำหรับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปนะครับ จะได้มีการแอป TikTok นะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ